สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง Red Shot Gaming อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนลง mod รถปีนตึกนะครับผมเดี๋ยวลิงก์ mod ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ ถ้าท่านโหลดมาแล้วก็ให้กดไปที่ ไฟล์ mod นะผมกดติ๊กไปหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็กดอันที่2ตรงนี้นะผมกด Extract here เมื่อแตกไฟล์เสร็จก็จะได้ไฟล์ สีขาวมานะครับผมนี่นะสองอันนี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่ใช่นะนี่อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ครับผมจะได้สองอันนี้มา ให้ท่านกดค้างไปที่ไฟล์ wallride.csi นะผมอันนี้นะ .csi กดค้างไป แล้วกดรูปกรรไกรนะผมกดตัดนี่ ไปที่ Android Data com.rockstar game นะครับผม แล้วก็ทำให้ท่านทำการกดวางเลยนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเกมไปดูนะครับว่า วิธีใช้มอดปีนตึกต้องทำไงนะครับไปดูกันเลย ก็ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม วิธีใช้ มอดรถปีนตึกขั้นแรกก็ต้องหารถมาก่อนนะครับผม จะปล้นมาตาม พวก NPC ปล้นอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผม เอารถมาไซค์ก็ได้นะ รถมาไซค์ก็ทำได้เหมือนกันครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับ ให้เลื่อน KO Mod ลงมา จะเห็นครับว่า Wallride ตรงนี้นะผม WALLRIDE นะผมกดเข้าไปเลย แล้วก็ทำให้ท่านทำการหาตึกที่ท่านจะปีนนะผมนะผมจะปีนตึกนี้นะ ก็ให้ท่านกดตัว X ตรงนี้นะผม ลงทางซ้ายของหน้าจอเกมนะผมกดไปเลย นี่ครับผม เอาทำไมมันไม่ปีนให้กูวะ เดี๋ยวเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เอาไอ้เหี้ย เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับผมก็ เดี๋ยวมาลองทำใหม่นะผมเมื่อกี้ไม่ปีนให้เรานะ เดี๋ยวเสกรถมา โอเคครับมาลองทำใหม่ครับทำเหมือนเดิมครับเลื่อนคิวมอสลงมา กดคำว่า wallride นะผม หาตึกที่แบบตึกที่มันเรียบๆหน่อยนะผมถ้าตึกมันไม่เรียบมันก็จะอาจปีนไม่ได้นะ โอเคครับกด กากบาทรูปกากบาทตรงนี้นะผมกดไปเลย ดูดิมันไม่ปีนให้อ่ะ โอ้โหอะไรของมันวะ โอ้นี่ครับปีนได้แล้วครับผม นี่ครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะผม มอมันค่อนข้างจะทำยากอยู่นะครับผมมอดนี้ ก็สำหรับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ